อุ้ยแบบสวยมากเลยแล้วอันนี้คือโอริโอ เกี่ยวอะไรกับหอคอยสบู่เนี่ย หรือว่าน้องอาบน้ำแล้วก็ใช้โอริโออาบน้ำหรือเปล่า บิดจิ้มจิ้มครีม ชิมครีมจุ่มนมว่าฉลาดมากเลยนะคะที่โอ้โห แล้วทุกคนว่าพี่ริต้าจะล่วงหรือพี่ริต้าจะล่วงคะ โอ้โห แต่ที่รู้ๆน้องๆล่วงเพียบเลยเอาให้น้องๆไปก่อน อันนี้คือคำว่า หอคอยสบู่นะ หอคอยสบู่ มีโดนัทด้วยเหรอ คือ คือเป็น moment ที่แบบว่า อาบน้ำไปกินโดนัทไปอะไรอย่างเงี้ย อุ้ย ตรงนี้สวยมากเลยอ่ะ พี่ริต้าชอบ แล้วตรงนี้คือแบบกินได้ อ้า ทำไมใต้อ่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Rita Kitcat และวันนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วกับเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อแบบว่า Soap Tower นะ เป็นหอคอยสบู่นั่นเองค่ะ ตามชื่อคลิปเลย ซึ่งคือมันสวยมากเลยทุกคนแบบนี้นะเอ่อหอคอยสบู่เนี่ย น้องโทมัสนะคะ เอฟ ซี พี่ริต้าเนี่ยเป็นคนสร้างนะ ครั้งที่แล้วเนี่ยก็สร้างไว้แล้วแบบนึงใช่ไหมคะ ใครที่ยังไม่ดูก็ไปดูได้นะ แล้วก็มีแบบนี้ด้วย ซึ่งแบบว่าสวยมากๆเลยนะคะ วันนี้พี่ริต้าก็จะมาสนับสนุนนะคะ น้อง เอฟ ซี ของเรานั่นเอง แล้วทุกคนดูสิ ดูตอนนี้พี่ริต้าอยู่กับ เอฟ ซี แตกดังนะคะ พร้อมใส่ชุดที่แบบสวยงามมากทุกคนดูสิ แบบคือชุดนี้นะคะ เป็นชุดเอ่อของโทมัสนะ ที่น้องโทมัสเนี่ยจัดแจงมาให้นะคะ ในแมปนี้นะ ใครที่เข้ามาแมปนี้ก็จะได้ชุดนี้ไปนะคะ ก็น่ารักมากๆเลยนะ และทางด้านหน้านะคะ ก็มีสบู่แล้วก็มีเอ่อม้านั่งให้ด้วยนะ แล้วก็มีตุ๊กตาหมีด้วยนะ โอเคค่ะ เพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราไปกันเลยดีกว่านะคะ มีน้องบอกว่าน้องจะเข้านอนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเรารีบไปกันเลยดีกว่าเนาะ ไป เย่ นี่ทุกคนตรงนี้มีหุ่นพี่ริต้าด้วย ดูหุ่นริต้าคิทแคทเลยนะคะ รู้เลยนะคะว่าโทมัสนี่ เอฟ ซี พี่ริต้าจริงๆเลยนะ ไม่รู้ว่าแบบนี้จะมี checkpoint ให้หรือเปล่านะคะ แต่ว่าแบบสวยมากเลยทุกคนดูสิ อ่ะให้ เอฟ ซี ไปก่อน พี่ริต้าต่อให้ เอฟ ซี ไปก่อนเลย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ เอฟ ซี ล่วงเหรอเนี่ย อุ๊ย พี่ริต้าว่าไปตรงนี้ไม่น่าจะรุ่ง เรากระโดดตรงนี้ไปก่อนทุกคน <laughs> อ้าว ขึ้นไม่ได้ เออ ติดแขน อ๋อ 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 ไปได้แล้ว โอเค ไปค่ะ ไปค่ะทุกคน ชุดสวยแล้วแมปสวยมากทุกคน เป็นสีชมพูฟุ้งฟิ้งนะคะ หอคอยสบู่นะ แปลว่าต้องมีสบู่ถูกไหม ใช่ ต้องมี อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้เหมือนพวก เอ่อ ครีมอาบน้ำไหมคะ เหมือนที่ใส่ครีมอาบน้ำ คงไม่ใช่เครื่องดื่มหรอกเนาะ คงไม่ใช่ โอ้ มันไม่ใช่ checkpoint ทุกคน มันคือไฟที่แบบว่าโดนแล้วมันก็จะตายอ่ะ โอ้ เราคิดว่าเป็น checkpoint โถพระเจ้าจอร์จ อุ๊ย มีน้อง มีน้องตายด้วยทุกคน ใครคือพี่นี่ไง มีด้วย มี checkpoint ด้วยทุกคน และอันนี้ก็คือหุ่นของน้องโทมัสค่ะทุกคน เป็นอนุสรณ์สถานนะ ว่าคนนี้คือเจ้าของแมพนะคะ อึ๊บฟึบนี่ทุกคนน่าจะรู้จักโทมัสดีเนาะ แบบโทมัสมาเล่นกับพี่ต้าทุกคลิปเลย แล้วตอนนี้พี่ต้าจะไปไม่ได้เพราะว่า เอฟ ซี บังนี่แหละ เอ๊ะ พี่ต้าไปได้ อ้าว นั่งพักเหรอ คือนั่งทำอะไรกันเนี่ยทุกคน น้องๆ เอฟ ซี เอาพี่ต้านั่งพัก ไป เสียเวลา มันมัวแต่นั่งไม่ได้นะคะ อุ้ยแต่ว่าไปพี่ลิต้ายังไม่ตกเลยเนาะ พี่ต้านี่แบบทำเซียนเหมือนเรียนมามาก checkpoint ไปอีกหนึ่งกลุ่ม อุ้ยหัวใจนี่น่าจะโดนไม่ได้นะคะ อุ้ยแบบข้างล่างสวยมากเลยทุกคน มันปังนะคะ มันปัง วืบ อุ้ยแบบสวยมากเลยแล้วอันนี้คือโอริโอ เกี่ยวอะไรกับหอคอยสบู่เนี่ย หรือว่าน้องอาบน้ำแล้วก็ใช้โอริโออาบน้ำหรือเปล่า บิดจิ้มจิ้มครีม ชิมครีมจุ่มนม โอ้โห อร่อยเลย นี่ไงสบู่เจอแล้วทุกคน เฮ้ย น้องก็ช่างช่างคิดนะคะ หอคอยสบู่ ถือว่าฉลาดมากเลยนะคะ ที่โอ้โห แล้วทุกคนว่าพี่ริต้าจะล่วงหรือพี่ริต้าจะล่วงคะ โอ้โห แต่ที่รู้ๆน้องๆล่วงเพียบเลย อ่ะให้น้องๆไปก่อน ไปไปไป อ่ะฮะ มีน้องๆล่วงอีกแล้วทุกคน ไปกันก่อนเลยไป ฮึบ ฮึบ โอเค ยังได้อยู่ ฮึบ ฮึบ อ๋อ เราต้องกระโดดไปตรงกลางค่ะทุกคน เราถึงจะไม่ล่วงนะ อืม เราไม่ต้องลุ้นอะไรมาก เราแค่กระโดดไปตรงกลางนะคะ เราก็จะไม่ล่วงนะ อันนี้คือคำว่า สบู่ ส สบู่ สบู่ สบู่นะคะ สบู่ สบู่นะคะทุกคน สบู่ ทำไมต้องสบู่ <laughs> สบู่ ว้าย น้องระดา ระดา โอ้โห น้องหัวหายไปไหนอะลูก สบู่นะคะ สบู่ ไป มาแล้ว นี่คือก้อนเมฆเหรอ สวยมาก แบบสวยสุดๆทุกคน ต้องเข้ามาเล่นแล้วนะ สนับสนุน เอฟ ซี พี่ลิต้าด้วยนะคะ หอคอยสบู่นะ หอคอยสบู่ อะไร เออเจ้า พี่ลิต้าไม่ตกเลยอะ ทุกคนคนอะไรเก่งขนาดนี้อะ เดินไปเลยเชื่อสิ อ๋อ เชื่อ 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 โอเค เชื่อก็ได้ค่ะ ถึงแม้ว่าแต่แอบน่ากลัวนิดนึงนะคะ เพราะกลัว กลัวคนสร้างแมปก็คือน้องโทมัสเหลี่ยมนั่นเอง แต่ว่าเห็น เอฟ ซี เดินกันไปได้แล้วก็แปลว่าไปได้ค่ะ เราเป็นมี เอฟ ซี เป็นหนูด้วย ทำไมแมปไกลจังเลยยังไม่ถึงเลยเนี่ย ดอกไม้ทุกคน หอคอยสบู่นะคะ มีโดนัทด้วยเหรอ คือ คือเป็นโมเมนต์ที่แบบว่า อาบน้ำไปกินโดนัทไปอะไรอย่างเงี้ย ใช่เหรอ อุ้ยพี่ริต้าชอบแสงที่แบบมันตกกระทบลงมามากเลยอะ มันทำให้แบบแมปสวยขึ้นแบบแปดล้านเปอร์เซ็นต์นะคะทุกคน โอ้โห โอ้กระโดดไม่ได้นะฮะ ไอศครีมข้างบนที่ เอ่อ ดูรูปทรงแล้วคล้ายๆหินงอกหินย้อยใดๆ มันคล้ายหินงอกหินย้อยเลยทุกคน มันแทงหัวเรานะคะเนี่ย ไปไปไป อันนี้ต้องเลือกไหมอะ ใครก็ได้ตามไปก่อน เฮ้ย ไปก่อน พี่ต้าตามไป รอด้วยซีสบู่ โอเค สวยมากเลยทุกคน อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ ไอศครีมนะคะ กินไอติมไปแล้วก็ฟอกสบู่ไปนะคะ อุ้ย ตรงนี้สวยมากเลยอ่ะ พี่ริต้าชอบ อุ้ยอุ้ยเรา เรา เราขึ้นแบบพิสดาร ขึ้นแบบที่เจ้าของแบบเขาขึ้น นี่ นี่ คนธรรมดาเขาก็จะแบบว่าไปข้างล่างอะฮะ แต่ถ้าเกิดเจ้าของแบบคนสร้างก็จะ ก็จะขึ้นข้างบนนะฮะ พิสดารดี อันนี้คือบอลลูนเหรอ มันคืออะไรอะ อะไรก็ไม่รู้นะ ลูกโป่งเหรอ ลูกอมหรือเปล่า แล้วเอามาทำอะไรอะสบู่ อุ้ยตรงนี้สวยอะทุกคน เหมือนแบบเหมือนไปโรงแรมเลยอะอุ้ยตุ๊กตาหมีก็มาสบู่ด้วยนะ หอคอยสบู่มีตุ๊กตาหมีด้วยทุกคน อุ้ยนี่เราก็ไปแบบพิสดารอีกอะให้ เอฟ ซี ไปก่อน อุ้ยแต่ตรงนี้สวยมากเลยอะ อุ้ยตรงนี้สวยมากเลย นี่ คนธรรมดาเขาก็จะกระโดดลงข้างล่างกันนะฮะ เออแต่พี่ริต้าแบบ special อะไรอย่างงี้อ่าฮ่าฮ่า โอเค ยังไม่ถึงอีกเหรอ ไกลแท้ นี่คือลูกอมนะคะ กินลูกอมไปแล้วก็ฟอกสบู่ไป Soap Tower นะคะทุกคน ไอศครีมอีกแล้ว ก็คือแบบนี้เขาคุมโทนสีชมพูไหม ก็จะเป็นแบบชมพูขาวม่วงทำนองนี้นะคะ อืม จ้าเสียตกจัง แต่ไม่เป็นไรค่ะ มี checkpoint ต้ารักมากเลย map ที่มี checkpoint เนี่ย ริต้าชอบตกไง โอเค เฮ้ย น่าจะใกล้ถึงแล้ว นั่นไงใกล้ถึงแล้ว อุ้ย ตรงนี้ ตรงนี้จะสบู่นะคะ เนี่ยตรงนี้ต้องไปดีๆนะคะ ปึ๊บ อืม เพราะมันจะสบู่ โอเค ปึ๊บ แล้วก็ไปเลย เย่ เอาแล้วตรงนี้ ไงต่อ ไปง่ายอะ เฮ้ เราจะขึ้นไปง่ายอะ อ๋อ ทำไมพี่ริต้าตกอะ เอา เอางงเลยเออเลยเนี่ยอ่ะฮะทำไมพี่ริต้าตกอะ ไม่เป็นไรเรามาสบู่อีกรอบหนึ่งก็ได้ เฮ้ย เมื่อกี้คืออะไรอะ ทำไมตกอะทุกคน งงใจอะ ทำไมพี่ต้าถึงตกอะ อุ้ย อู้ตกเป็นแถบเลย โอเคโอเคไป ครั้งนี้ไม่ตกแล้ว เย้ you win เรียบร้อยแล้วทุกคนนี่นะคะริต้าคิทแคทนะคะ กับตุ๊กตาหมีนะคะ แล้วก็ ว้าย โอ้ยแสบตาแท้ และนี่คืออะไร อุ้ย อันนี้คือลง เราลงไป อุ้ย เฮ้ย Amazing Thailand มีอะไรอยู่บนโลกนี้ด้วยเหรอทุกคน โห เฮ้ย ทุกคนไป Amazing โอ้โห แล้วแบบสวยมากทุกคนดูดิ ทุกคนต้องมาอุดหนุนน้องโทมัสนะ แบบนี้สวยจริง พี่ต้าแบบว่าตบมือให้เลย ถือว่าเก่งมากเลย เอฟ ซี พี่ลิต้า อุ้ย แล้วตรงนั้นทางด้านนั้นมีแบบน้ำมะพร้าวด้วยนะ อู้ ดีงามพระรามเจ็ดอะทุกคน แล้วตรงนี้คือแบบกินได้ อ้า ทำไมใต้อะ เอาทุกคนเราตาย เอาแต่ไม่เป็นไรเรา checkpoint ไปแล้วทำไมตายอ่ะ มันคือยาพิษเหรอ งงใจ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ map ที่ชื่อว่า Soap Tower นะคะ เป็น map ที่ FC พี่ริต้าสร้างนะ น้องโทมัสคิทแคทนั่นเอง ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะ แล้วก็ฝากเพจ Facebook พี่ริต้าด้วยนะคะ Rita Kitcat IG Rita underscore Kitcat แล้วก็ TikTok Rita underscore Kitcat นั่นเองค่ะ เพื่อที่ได้ติดตามข่าวสารนะคะว่าพี่ริต้าทำอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เล่นกี่โมงนะ จะได้เข้ามาเล่นพร้อมกันแบบนี้นะใครอยากให้พี่ริต้าไปเล่น map ไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์มาไว้ที่ด้านล่างได้นะคะ พี่ริต้าจะไปตามนะ โอเค งั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย